สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เฉลยแบบฝึกหัด 13.3 นะ เรื่องเกี่ยวกับพอลิเมอร์เนาะโคพอลิเมอร์พอลิเมอร์นำไฟฟ้าพวกนี้นะคะ เริ่มเลยข้อ 1 กำหนดให้พอลิบิวตาไดอีนมีโครงสร้างคือ B บิวตาไดอีนเนาะ B พอลิไวนิลคลอไรด์เขียนแทนด้วย V ข้อ 1 ค่ะ 1.1 ให้เขียนโครงสร้างของโคพอลิเมอร์แบบบล็อก โคพอลิเมอร์แบบบล็อกของบิวตาไดอีนและไวนิลคลอไรด์โคพอลิเมอร์ที่ได้จะมีสมบัติอย่างไร ถ้าแบบบล็อก ก็เป็นเซตเซตไปเลย B สมมุติสัก 5 ตัว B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  พอ ต่อไปแบบบล็อกก็จะเป็น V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  นะคะ สมบัติมันเป็นยังไง สมบัติมันก็จะอยู่กึ่งๆ ระหว่างพอลิเมอร์ทั้ง 2 ชนิดนะคะ เช่นอะไร เช่น อาจจะยืดหยุ่นกว่าไวนิลคลอไรด์ คือไวนิลคลอไรด์นึกถึงท่อน้ำนะ มันก็จะยืดหยุ่นกว่า PVC แต่ก็จะมีความแข็งแล้วก็คงรูปได้ดีกว่าบิวตาไดอีน บิวตาไดอีนก็เป็นแบบนิ่มๆนะคะ ยืดหยุ่นกว่า PVC แข็ง กว่าบิวตาไดอีน นะคะ ต่อไป 1.2 เขียนโครงสร้างของพอลิบิวตาไดอีนหลังผ่านกระบวนการ vulcanization โดยให้ S แทนอะตอมกำมะถัน ผลิตภัณฑ์ที่ได้เหมือนหรือต่างจากพอลิบิวตาไดอีนธรรมดาอย่างไร บิวตาไดอีน ครูเขียนอย่างนี้ สมมุติเนาะเป็น B ธรรมดาไป มีสัก 2-3 เส้น จริงๆ สมมุติว่าเส้นยาวกว่านี้ แต่ว่าพื้นที่จำกัดนะคะ ผ่านกระบวนการ vulcanization คือการต่อด้วยอะไร ต่อด้วยซัลเฟอร์ นี่ไง เอาซัลเฟอร์มาต่อ ชึบชึบซัลเฟอร์ SX เนาะ ก็คือแล้วแต่แหละ แล้วแต่แบบจำนวนของซัลเฟอร์เนี่ย มาต่อแบบนี้นะคะ ดังนั้นสมบัติที่ได้เหมือนหรือต่างจากพอลิบิวตาไดอีนธรรมดายังไง สมบัติมันก็จะมีความแข็งแรงกว่าแค่นั้นเอง เพราะว่า มันใช้คำว่ามีความแข็งกว่า มีความแข็งกว่า มีความแข็งกว่า บิวตาไดอีน แข็งกว่าแล้วก็คงรูปยืดหยุ่นกลับมาอยู่ในสภาพรูปเดิมได้ดีกว่า นะคะ ต่อไป 1.3 ไดออกทิลทาเลตนะคะ ก็คือ O ตรงนี้ ทำหน้าที่ใด สมบัติมีความเหมือนหรือต่างจากพอลิไวนิลคลอไรด์ธรรมดาอย่างไร นี่พอลิไวนิลคลอไรด์ธรรมดา แต่ก็แทรก O เข้าไป นะคะ O ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น plasticizer ค่ะ ไม่ได้ไปเชื่อมกับใครเห็นปะไปแทรกอยู่เฉยๆนะคะ ตัวนี้เป็น plasticizer เขียนยังไงก่อน พลา อ๋อ เหมือน plasticizer นะคะ สมบัติมันก็จะเป็นยังไง ก็จะอ่อนตัวได้ดีกว่านะคะ สมบัติของตัวนี้ค่ะ จะทำให้อ่อนตัวได้ดีกว่า PVC ตัว PVC ธรรมดาคือท่อน้ำอะแต่พอเขาใส่ตัว plasticizer คือตัวนี้เข้าไป เขาก็จะสามารถ ทำให้มันอ่อนตัวแล้วก็เอาไปทำอื่นๆได้ เอาไปทำประโยชน์อื่นๆได้ง่ายกว่า เอาไปยืดหยุ่น เอาไปทำเป็นปลอกหุ้มนู่นหุ้มนี่อะไรแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปข้อ 2 ในการเตรียมโคพอลิเมอร์ชนิดหนึ่ง โดยใช้โพรพิลีน 1 กรัม ให้เกิดปฏิกิริยาให้เกิดพอลิเมอร์จนหมด จากนั้นเติมสไตรีน 1 กรัม เกิดปฏิกิริยาต่อจนหมด แล้วเติมโพรพิลีนอีก 1 กรัม ให้ทำปฏิกิริยาต่อจนหมด ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาแบบใด นะคะ ทุกขั้นตอนเป็นแบบเติม นะคะ เพราะว่ามันมีพันธะคู่ทั้งหมดเลยนะ เป็นพันธะคู่ของโพรพิลีน สไตรีน เปลี่ยนเป็นพันธะเดียวในการเกิดปฏิกิริยา นะคะ ในการเกิดพอลิเมอร์นะ อันนี้เป็นแบบเติม ต่อไปข้อ 2.2 ให้เขียนโครงสร้างของพอลิเมอร์ที่ได้โดยใช้ PES แทนส่วนของโมโนเมอร์ที่มาจากโพรพิลีนแล้วก็สไตรีน เขาเติมอะไรก่อนนะเขาเติมโพรพิลีนก่อนใช่ไหม เติมโพรพิลีนเกิดปฏิกิริยาหมด โพรพิลีนเกิดปฏิกิริยาหมดปุ๊บเติมสไตรีน สไตรีนหมดปุ๊บเติมโพรพิลีนต่อ ดังนั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็คือแบบบล็อกไหม นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อ 3 ถ้าเติมตัว reduce ลงในพอลิอะเซทิลีนแล้วเกิดประจุลบขึ้นในสายพอลิเมอร์ ให้เขียนโครงสร้าง resonance อีก 2 โครงสร้างเพื่อแสดงการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า นะคะ ประจุลบมันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะไล่อิเล็กตรอน มันก็จะไล่พันธะคู่ออกไปเรื่อยๆ เช่นตัวแรกเป็นแบบนี้ ตัวต่อไป ก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ลบก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ เห็นไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นยังไง อีกตัวหนึ่งลบก็จะไปอยู่ขวาสุด นี่ประจุลบก็จะมาอยู่ขวาสุด นะคะ อิเล็กตรอนก็จะพันธะคู่ก็จะสลับไปนะ ทั้ง3โครงสร้างนี้ก็คือ เป็น resonance ของพอลิเมอร์นี้ นะคะ แค่นี้เองสำหรับแบบฝึกหัดนี้ นะคะ คลิปต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆแล้วเป็นการแก้ปัญหาพอลิเมอร์นะคะ เดี๋ยวก็พบกันในคลิปต่อไปเลย คลิปนี้ก็เนื้อหาไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายไม่สนุกไม่ค่อยมีอะไรให้ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ ก็ตามที่เรียนมาเท่านั้นเองนะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ